คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
ไม่สูบบุหรี่ทำไมเป็นมะเร็งปอด
ครับ อันนี้ผมเจอคำถามบ่อยมากนะครับ ในกลุ่มที่บางคนที่ไม่สูบบุหรี่ ครอบครัวก็ไม่สูบบุหรี่นะครับ และเป็นมะเร็งปอด ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า เดี๋ยวนี้ มลภาวะทางอากาศเราเป็นพิษเยอะ นะครับ โดยอุตสาหกรรมก่อสร้าง นะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเราต้องทุบของเก่าออก ของเก่าในสมัยก่อนเนี่ยมันยังมีแร่ใยหิน แร่เรนอน หรือฝุ่นละอองอะไรที่ ก่อให้เกิดมะเร็งได้ ก็ฟุ้งกระจายขึ้นมานะครับ หรือบางทีบาง สถานการณ์ก็เป็นพวกไฟป่า อะไรต่างๆนะครับ ทางภาคเหนืออย่างเงี้ยครับ ก็เป็นไฟป่าก็ ถ้าได้รับฝุ่นละอองเข้าไปเยอะก็กระตุ้นทำให้เป็นมะเร็งปอดได้ แล้วบางคน นะครับ มีพันธุกรรมที่จะเป็นมะเร็งปอด แต่ถึงแม้ว่าจากสถิติเนี่ยพันธุกรรมเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดมากเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าฝุ่นละอองพวกนี้หรือว่า สารก่อมะเร็งพวกนี้ไปตกในจุดที่ว่าจุดอ่อนของคุณที่จะ ทำให้เซลล์มันกลายพันธุ์เป็นมะเร็งได้ นะครับ มันก็จะไปกระตุ้นทำให้ กลายพันธุ์ ได้ง่ายขึ้น นะครับ